สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เราก็จะไปยามมองนะคะ ไปอีกแล้วนะคะ จะอ้วนไปอีกแล้ว ไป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  โอ้โห
ไม่
สายเทวดาไผ่นอ ลงทางไหนพี่
ไปนี่แล้ว
โอ้
ยามหลังนี่ก่อน
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ เราใส่มองสองหลางนะคะ ยังไม่ทันได้ทานข้าวกันเลยนะคะเนี่ย ปิ้งหน่อไม้ได้ เยอะอยู่นะคะ ได้เยอะอยู่แต่ว่า
ปลามาปิ้งก่อน
ใช่ปะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ
ก็ถึงสองตัวก็ขึ้นเลยแล้ว
ถึงสองโต๊ะก็คืนเลยบ่
ที่ปิ้งเลยแหละ
โอ้ ถ้ามีปูก็เอาไปจี่ป้าดยามงนี่ก็เบิดเลยเนาะ ยังเหลือให้เล่มอยู่บนนี่ยา
เหลืออีกมือหนึ่งนี่แหละ
โอ้เหลืออีกมือหนึ่งโอ้ยหลายอีหลีเนาะหยาเนาะ
มีมัดแล้ว ไป
ไปไป
มาขวางข้าง
ข่อยก็ใส่รองเท้า อันนี้พร้อมบ่ได้เอารองเท้าบูทโอ้ยลืม ไปลูกปะ นี่นะคะโอ้ย ว้า FC รวงข้าวนะคะเนี่ยอุ้ย ห่วงข้าวงามๆเลย โอ้ยหมอกลงข้าวก็ดกดก
มันถูกมันก็ขาวโดดแล้ว
นี่นะคะเดี๋ยวดูพ่อนิ่มย่ามมอง มันถือกอยู่บ่มองนี่เนาะน้ำตื้นๆอยู่ โอ้ยามไวแท้ค่ะพุ่น
ได้ถือตัวนึง
FC มันแล้วบ่พ่อ
ก็เข็งหน่อยตัวนึง้
โอ ได้ตัวหนึ่งละ
รุดไปจ้อย
<laughs> เกือบรุดไปจ่อยบ่โอ้ นี่ค่ะทำสถิติแล้วนะหนึ่งตัว ปลาเข็ง พูนหมากะเห่าพ่อหมา
เรียกขึ้นไปจาน
นี่นะคะยามไปยามไป
ได้ดุหนึ่งตัว
เนี่ยถือปลาดุกอีกหนึ่งตัวป้าดเอาเท่านั้นแล้วเฮ้ย ได้อีกแล้วนะคะ FC ปลาดุกหนึ่งตัวพ่อนิ่มบอก มาอีกแล้วบ่พ่อ ใส่ปลาดุก
ที่
โอ้ติดอยู่หิมผู้เนาะ
ไอ้ดิ
ติดอยู่ริม
ดิ้นปุ๊บ
อ้าวได้ปลาดุกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปรอลุ้นอันที่อยู่ติดห้วยบางทรายอีกนะคะ
มัน เป็นอย่าง กบอยู่
นี่นะคะพ่อนิ่มก็ FC ได้ปลาอะไรไปบ้างแล้วนะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนนะคะ1ตัวแล้วก็ปลาเข็ง3ตัวปลาดุก1ตัวนะคะโอ้ได้อยู่นะคะนี่ได้อยู่ได้อยู่นะคะ FC เดี๋ยวก็ดูพ่อนิ่มไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ได้จ้าง
นี่ก็ถูกปลาเข็งอีกแล้วนะเนี่ย นี่นะคะ FC ก็ถูกอีกแล้วนะคะปลาอะไรพ่อ
ปลาขาว
โอ้ปลาขาวนะคะนี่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  เอายอเบิ้งนู้พ่อยอขึ้นเบิ้งโอ้ย ยกอีกที่ นี่นะคะปลาขาว FC แล้วก็ ปลาขาว2ตัวเนาะแล้วก็
ใช่
โอ้ยตรงนี้ถูกหมดเลยนะจะ6ตัว แม่ดูแล้วพ่อ
เออ
6ตัวเลยนะคะเรียงเรียงเรียงกันอยู่ตรงนี้เลยเอาหูสุดหมานแล้ว มีแนวกินค่ำนี้แล้วจ้านะคะ FC นี่เดี๋ยวให้พ่อยกขึ้นอีกที เดี๋ยวค่อยๆยกตรงริม นี่พ่อก็ ปลดมองก่อนโอ้โหหมานมากเดี๋ยว นี่พ่อต้องเอาเข้าริมเลยเด้อวันนี้นะ
โอ้ปลามันดอกดิน
ย้ายเลย ปลามาเลาะริมเนาะ ไม่น่าละเขาถึงบอกว่าให้ใส่ติดริมเสียดายนะคะตรงนี้นะ FC มันไอ ลึกมากพ่อนิ่มเลยใส่ไม่ได้นะคะนี่ ตอนนี้ลูกชายก็เผาหน่อไม้รออยู่นะคะส่วนเราก็มายามมอง โอ้ยมีแนวกินแรงแล้วค่ะ นี่นะคะ FC เดี๋ยวให้พ่อนิ่มยกดู ว้าวหมานแท้ๆต้องลงเต็งเลงอยู่พุ่น ปลาขาวแล้วก็ปลาเข็งแล้วก็ปลาหยางพ่อ
จอยด้วย
โอ้ปลาเข็งบ่
ปลาขาว
โอ้
ปลาขาว
ถึกและตายพร้อมเนาะโอเค ปิดเอาปิดเอาปีกใส่เกลือลดแล้วโอ้ได้เครื่องถุงพุ่นเด้อบัดนี้ โอ้ยหมานอยู่ตัวนี่ ซื้อมองเท่าไรก็มอง
โอ้ย บ่แห้ง
100 กว่าบาท ถ้าไปส่งหน่อไม้พรุ่งนี้จะซื้อเอามองปลาซิวไหม พ่อละเนาะ
ค่อยหนาว
<laughs> ค่อยหนาว ต้องใส่ให้คุ้มเด้อไผบอกให้ซื้อ
ซื้อมาร้องซื่อๆ
ยังบ่แมนปลดเนี่ยง่ายเนาะอันนี้กันเนาะ
เกาะกลาง
ปลดยากปานยังค่ะ FC เอ้ย โอ้ย มันเป็นไอ้นั่นมันเป็นหนามปลาเข็งแหละ นี่นะคะทุกคนอุ้ย ดึกนี้เราก็จะกรีดยางนะคะแต่ค่ำนี้ก็จะต้มหน่อไม้ไว้นะคะแล้วก็จะแกะหน่อไม้ที่เผานะคะ บางทีอาจจะแกะพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ล้างเลยก็ไปส่งเลย
ขึ้นไป อยากแกะวันนี้ก็แกะ
เดี๋ยวพ่อเอาเข้าไปแช่บ่ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ FC เดี๋ยวเราก็จะมาดูนี่นะคะ ปลาของเราอูได้เยอะมากเลยนะคะ ไปค่ะขึ้นบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะมายามใหม่ นะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ FC ก็ได้อยู่นะคะ ได้เยอะอยู่ ปลาถูกมองนะคะ ส่วนลูกก็ ย่างนะคะ ย่างหน่อไม้รออยู่นะคะ เดี๋ยว เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะลอยมาปะจ้อยไปด้วยกันนะคะเจ้าอ้วน คิดฮอดเพื่อน นี่นะคะ ปลาที่ถูกมองเมื่อกี้นะคะ ว้าว สุดหมานอยู่นะคะเนี่ย แล้วก็ตัวที่เราได้มาก่อนอีก3ตัวนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ ปิ้งใส่เกลือกันนะคะ นี่นะคะ FC โอ้ยนะคะ เผาเนาะหน่อไร่นะคะ ตอนนี้ดำแล้วนะคะนี่สุกแล้ว หลังจากที่เราย่ามองกันมาพ่อนิ่มก็นี่นะ FC เอ้ยนี่ ก็เผาหน่อไร่ต่อนะคะ เดี๋ยวก็มีก่อหรือยังพ่อ มีก่อหรือบ่
มีแล้ว
พ่อได้ปิ้งอยู่บ่
ใช่
โอ้ได้ปิ้งปลากันแล้วละจ้านะคะ นี่ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะแกะนี่นะคะ รอพ่อนิ่มปิ้งปลานะคะ เดี๋ยวเราค่อยตำแจ่วหัวโปกกันนะคะ นี่ ก็คงจะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะต้มนะคะ นี่หน่อไร่ที่คุณแม่เราไปหามาวันนี้ นี่นะคะ หน่อไร่ปอกเสร็จแล้วจ้านะคะ เกือบเต็มตะกร้าเลยนะคะ นี่วันนี้แต่ไม่ได้เยอะเหมือนทุกวันทุกวันนะพ่อ
โอ้ยไม่ได้หาบไม่หามเลย
ใช่มันหมดแล้วนะคะ
หน่อไม้มันหมดแล้ว
ทุกคน <laughs> หน่อไม้หมดแล้วไม่ได้หาบได้หามแล้วค่ะก็ประมาณนี้แหละนะคะ
ปิดออเดอร์
เดี๋ยวเจอกันเนาะ FC คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ